ในการวิจัยทางด้านชีวการแพทย์ของประเทศในช่วงแรก มีความขาดแคลนสัตว์ทดลองทางด้านปริมาณและคุณภาพ จึงมีการจัดทำบันทึกความเข้าใจระหว่างมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และมหาวิทยาลัยมหิดล เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2514 โดยมีการจัดตั้งศูนย์สัตว์ทดลองขึ้นในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาเขตศาลายา จังหวัดนครปฐม เริ่มดำเนินการผลิตสัตว์ทดลองและให้บริการตั้งแต่ปี พุทธศักราช 2524 จนถึงปัจจุบัน โดยบริการแก่หน่วยงานต่างๆ ในประเทศ ทั้งภาครัฐและเอกชน ปัจจุบัน ศูนย์สัตว์ทดลองแห่งชาติ มีภารกิจคือ 1. การผลิตสัตว์ทดลองที่มีคุณภาพในระดับมาตรฐานสากล บริการได้อย่างเพียงพอต่อความต้องการใช้ภายในประเทศ เพื่อประโยชน์ในการพัฒนาการวิจัย การทดสอบ การผลิตชีววัตถุ และการสอนด้านชีวการแพทย์ 2. การให้บริการวิชาการด้านวิทยาศาสตร์สัตว์ทดลอง ทั้งทางด้านการทดสอบความปลอดภัย ผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์ และสาธารณสุข ตามหลักการ OECD GLP และการใช้บริการตรวจวิเคราะห์ทางห้องปฏิบัติการ และ 3. การให้บริการฝึกอบรมทางด้านวิทยาศาสตร์สัตว์ทดลอง การจัดทำแผนยุทธศาสตร์ของศูนย์สัตว์ทดลองแห่งชาติ พุทธศักราช 2566 ถึง 2569 ได้มีการศึกษาบริบททางสังคม การรับฟังความคิดเห็น ความคาดหวังของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย การวิเคราะห์จุดแข็ง จุดอ่อน ภาวะคุกคาม และโอกาสของการพัฒนา โดยความร่วมมือร่วมใจของบุคลากรทุกฝ่าย ทำให้ได้ข้อมูลหลากหลายมิติ ที่จะนำมาจัดทำแผนยุทธศาสตร์ฉบับใหม่ อันที่จะส่งผลให้ศูนย์มีการพัฒนาไปในทางเดียวกันกับมหาวิทยาลัยมหิดล เพื่อให้บรรลุวิสัยทัศน์ ศูนย์สัตว์ทดลองแห่งชาติกำหนดวิสัยทัศน์ใหม่คือ เป็นองค์กรที่มีความพร้อมเพื่อตอบสนองยุทธศาสตร์ชาติ และมีความยั่งยืนในปี 2569 ด้านจุดแข็ง ศูนย์สัตว์ทดลองแห่งชาติ เป็นหน่วยงานที่ได้รับการรับรองมาตรฐานคุณภาพการเลี้ยงสัตว์ทดลองในระดับสากล ALAC International เป็นหน่วยงานที่ได้รับการขึ้นทะเบียน เป็นหน่วยให้บริการทดสอบผลิตภัณฑ์สุขภาพตามหลักการ OECD GLP มีชนิดสัตว์ทดลองให้บริการมากกว่าหน่วยผลิตสัตว์ทดลองอื่น ได้แก่ กระต่าย ตะเภา หนูเมาส์ และหนูแรท และสามารถผลิตสัตว์ทดลองได้ตรงตามความต้องการของลูกค้าได้ในระดับจำนวน อายุ เพศ และน้ำหนัก และเป็นหน่วยงานเดียวในประเทศไทยที่ให้บริการตรวจสุขภาพสัตว์ทดลอง ด้านจุดอ่อน การผลิตกระต่ายและตะเภาไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด ซึ่งเป็นผลมาจากการสืบสายพันธุ์แบบโคโลนีปิดเป็นเวลานาน ทำให้เกิดการ inbreeding ในกระต่ายและตะเภา การผลิตสัตว์ทดลองในปัจจุบันเป็นสัตว์ทดลองระดับมอนิเตอร์ ซึ่งยังไม่รองรับงานวิจัยบางอย่างที่ต้องการใช้สัตว์ทดลองที่มีคุณภาพ ระดับปลอดเชื้อจำเพาะ หรือ SPF Animal ด้านโอกาส กฎ ระเบียบ ในการขึ้นทะเบียนผลิตภัณฑ์สุขภาพ ที่ผู้ผลิตจะต้องนำผลิตภัณฑ์ไปทดสอบจากหน่วยให้บริการทดสอบ ตามหลักการ OECD GLP และที่สำคัญ ศูนย์สัตว์ทดลองแห่งชาติ เป็นหนึ่งในห่วงโซ่อุปทานของการพัฒนายาและเครื่องมือแพทย์ โดยผลิตสัตว์ทดลองที่มีคุณภาพ ซึ่งเป็นวัตถุดิบในการวิจัย พัฒนายา วัคซีน เครื่องมือแพทย์ และทำหน้าที่เป็นหน่วยทดสอบความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์ดังกล่าว เพื่อขึ้นทะเบียนต่อไป ด้านภาวะคุกคาม การผลิตสัตว์ทดลองมีต้นทุนที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งด้านอาหารสัตว์ทดลอง วัสดุ อุปกรณ์สนับสนุนการเลี้ยง และการตรวจสอบคุณภาพ และด้านอัตราพลังงานไฟฟ้าที่สูงขึ้น ผลงาน KPI ตาม Performance Agreement สามารถเพิ่มจำนวนการให้บริการสัตว์ทดลอง โดยเฉพาะตะเภาและกระต่าย ได้เพียงพอต่อความต้องการของนักวิจัย นักวิทยาศาสตร์ทั่วประเทศ ยอดการสั่งซื้อลดลงเล็กน้อย เนื่องจากภาวะการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 การยกระดับคุณภาพสุขภาพของหนูเมาส์ สู่สัตว์ทดลองในระดับ Specific Pathogen Free SPF Animals อยู่ในระหว่างการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง มีการส่งบุคลากรที่เกี่ยวข้องไปศึกษาอบรม เพื่อรับการถ่ายทอดเทคโนโลยีมาปรับใช้ การได้รับการจัดสรรงบประมาณปี 2566 เพื่อปรับปรุงอาคารให้เหมาะสม และจัดหาคุรุภัณฑ์สำหรับผลิตหนูเมาส์ในระดับ SPF การวิจัยพัฒนา และการยกระดับความสามารถทางห้องปฏิบัติการ เพื่อรองรับการเป็นศูนย์ตรวจสอบคุณภาพสุขภาพ การผลิตสัตว์ทดลองระดับ SPF และการรองรับให้บริการแก่ลูกค้าภายนอก การฝึกอบรม การถ่ายทอดเทคโนโลยี การจัดหาอุปกรณ์ เพื่อเตรียมความพร้อมของห้องปฏิบัติการ ในการตรวจสอบคุณภาพสุขภาพ สอดคล้องกับแผนการดำเนินการที่กำหนด การขยายและเพิ่มขีดความสามารถของหน่วยงาน ให้บริการวิจัยและทดสอบผลิตภัณฑ์ตามหลักการ OECD GLP วิธีการทดสอบความเป็นพิษกึ่งเรื้อรัง และการทดสอบความเป็นพิษของยา และวัคซีน แบบให้ครั้งเดียว และแบบให้ซ้ำ การทดสอบความปลอดภัยของเครื่องมือแพทย์ ในช่วงปี 2563 ถึง 2564 เป็นปีที่มีการเผชิญกับภาวะการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ศูนย์สามารถปรับตัวและสามารถขยายวิธีการทดสอบความปลอดภัย ให้สอดคล้องกับภาวะวิกฤต จึงทำให้ผลการดำเนินงานในปี 2514 สูงกว่าปี 2512 และ 2513 มีการจัดทำแผนยุทธศาสตร์ของศูนย์สัตว์ทดลองแห่งชาติ ปีพุทธศักราช 2566 ถึง 2519 ให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยมหิดล ได้กำหนดแผนการดำเนินการ ดังนี้ 1. ดำเนินการยกระดับคุณภาพสุขภาพหนูเมาส์ จากสัตว์ทดลองในระดับ Monitor Animals เป็นสัตว์ทดลองในระดับ Specific Pathogen Free SPF Animals 2. วิจัยพัฒนาและยกระดับความสามารถของห้องปฏิบัติการ เพื่อรองรับการเป็นศูนย์ตรวจสอบคุณภาพสุขภาพสัตว์ทดลองของประเทศ 3. ขยายและเพิ่มขีดความสามารถของหน่วยงาน ให้บริการวิจัยและทดสอบผลิตภัณฑ์ตามหลักการ OECD GLP อย่างต่อเนื่อง และเป็นศูนย์ตรวจสอบความปลอดภัยด้านเครื่องมือแพทย์ 4. บริหารจัดการวัสดุรองนอนที่ใช้แล้ว Solid Bedding Management เพื่อการจัดการอย่างยั่งยืน 5. การบริหารจัดการการใช้พลังงานไฟฟ้า โดยการใช้พลังงานทดแทนโซลาร์เซลล์เพื่อลดค่าไฟฟ้าของศูนย์ 6. การพัฒนาบุคลากรด้านวิทยาศาสตร์สัตว์ทดลอง บทบาทในการสนับสนุนให้มหาวิทยาลัยก้าวไปเป็น World Class University จากการดำเนินงานของศูนย์ในการผลิตสัตว์ทดลองให้ได้ตามมาตรฐานสากล และการที่ศูนย์ได้รับการรับรองเพื่อขึ้นทะเบียนเป็นหน่วยงานให้บริการทดสอบความปลอดภัยผลิตภัณฑ์สุขภาพ ตามหลักการ OECD GLP เป็นแห่งแรกของประเทศไทยนั้น ได้มีการขยายขอบข่ายการบริการ การทดสอบเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง นับเป็นกลไกที่สำคัญในการมีส่วนร่วมในการพัฒนาด้านการวิจัย รวมถึงเป็นการอำนวยความสะดวกในการขึ้นทะเบียนรับรองผลิตภัณฑ์ ที่จะสามารถนำผลิตภัณฑ์ออกบริการสู่ตลาดโลกได้ การดำเนินงานของศูนย์จึงเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาประเทศ ด้านการวิจัยที่สอดคล้องตามนโยบายของมหาวิทยาลัย และนโยบายของชาติ อย่างไรก็ตาม ศูนย์สัตว์ทดลองแห่งชาติยังต้องการสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน เช่น การจัดสรรงบประมาณในการปรับปรุงอาคารที่ให้บริการทดสอบความปลอดภัยผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์ตามหลักการ OECD GLP เนื่องจากการให้บริการทดสอบด้านต่างๆ มีอัตราการขยายตัวมากขึ้น ทำให้พื้นที่ปฏิบัติการและการให้บริการตามพันธกิจที่มีอยู่ไม่เพียงพอและไม่เหมาะสม สนับสนุนงบประมาณให้จัดทำโครงการผลิตไฟฟ้าจากระบบโซลาร์เซลล์เพื่อให้สามารถลดค่าไฟฟ้าได้ปีละประมาณ 13% เนื่องจากอาคารปฏิบัติการในการผลิตและการให้บริการทดสอบความปลอดภัยในสัตว์ทดลองมีการใช้พลังงานไฟฟ้าเป็นจำนวนมาก ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ